你好，欢迎来到你们跟老师学习汉语สวัสดีครับ นักเรียนกลับมาพบกับเหล่าชื่อกรกับรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เหล่าชื่อจะพานักเรียนมาทบทวนนะครับ บทเรียนบทที่สองนะครับ เกี่ยวกับการคำนวณกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การบวกเลขและการลบเลขนะครับ ซึ่งในภาษาจีนก็คือคำว่า เจีย และเจียนที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มาเริ่มกันที่การบวกนะครับ ข้อนี้นะครับถามว่า二加一等于多少นะครับคำถามนี้ถามว่าสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าคำว่า等于แปลว่าเท่ากับส่วนคำว่าตัวเฉาแปลว่าเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับนักเรียนคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ二加一等于三二加一等于三ก็คือสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนั่นเองนะครับสำหรับข้อต่อมาก็คือ十加九等于多少十加九等于多少นะครับเขาถามว่าสิบบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และคำตอบก็คือ十加九等于十九十加九等于十九นะครับสิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้านั่นเองนะครับ และต่อมานะครับก็คือการลบหรือในภาษาจีนก็คือคำว่าเจียนนั่นเองนะครับ ข้อนี้ถามว่า八减四等于多少八减四等于多少แปดลบสี่เท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่านักเรียนมาดูคำตอบกันนะครับคำตอบก็คือ八减四等于四八减四等于四แปดลบสี่เท่ากับสี่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการถามและการตอบคำถามด้วยคำว่า ตุ้ยกับชั่วนะครับ จากที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับ นักเรียนจำได้หรือเปล่านะครับ โดยคำว่าตุ้ยนะครับ แปลว่าถูกต้อง หรือแปลว่าใช่นะครับ ตุ้ยแปลว่าถูกต้อง หรือใช่นะครับ ส่วนคำว่าชั่วนะครับ แปลว่าผิด หรือแปลว่าไม่ใช่นั่นเองนะครับ โดยตัวอย่างนะครับที่คุณครูยกมานะครับก็คือ七减五等于二七减五等于二是对还是错นะครับอ่านักเรียนคำตอบของข้อนี้ถูกหรือว่าผิดครับเจ็ดลบห้าเท่ากับสองถูกต้องหรือผิดนะครับ นักเรียนสามารถตอบเป็นภาษาจีนได้ว่าตุ้ยหรือชั่วนั่นเองนะครับ โดยคำตอบของข้อนี้ก็คือตุ้ยนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ三加八等于十三加八等于十คำตอบข้อนี้ถูกหรือผิดครับสามบวกแปดเท่ากับสิบถูกหรือว่าผิดนะครับนักเรียนคำตอบก็คือชั่วใช่ไหมครับอ่าและตัวอย่างต่อมานะครับ นอกจากจะสามารถใช้ถามเกี่ยวกับการคำนวณได้แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้ถามเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เขาถามว่า这是橡皮这是橡皮นี่คือยางลบอ่ะตุ้ยหายชื่อชั่วนะครับ นี่คือยางลบหรือเปล่าครับนักเรียนจำได้หรือเปล่าคำศัพท์ตั้งแต่บทที่แล้วนะครับคำตอบก็คือตุ้ยนั่นเองนะครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่า这是铅笔这是铅笔对还是错คำตอบก็คือชั่วใช่ไหมครับ เพราะว่าเซียนปีแปลว่าดินสอนะครับ แต่ว่าในรูปก็คือพู่กันนะครับ หรือว่าในภาษาจีนก็คือเหมาปี่ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของการคำนวณไปแล้วนะครับ ในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อไปนะครับ เราชื่อจะขอทำการทดสอบนักเรียนสักเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ เราชื่อได้ใส่ลิงก์ของ Google Form นะครับไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับ หรือว่านักเรียนสามารถคลิกลิงก์จากข้อความใน ไลน์กลุ่มชั้นเรียนของนักเรียนได้เลยนะครับ และลงมือทำข้อสอบนะครับ
ข้อสอบจะมีทั้งหมด ห้า ข้อ สิบ คะแนนนะครับ
ลองดูว่าตั้งแต่ที่เราเรียนมานะครับ นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้เหล่าชื่อก็ต้องลาไปก่อนนะครับ และขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำแบบทดสอบนะครับ 再见。